รอนด้าสาวสวยผู้พิชิตเกม ดูจากหน้าเธอคงเดาออกนะว่า เธอตื่นเต้นกับเกมครั้งนี้ขนาดไหน เย้ย อะไรเนี่ย แวบๆต้องหางตา ลมอะไรพัดมาตอนนี้ ไงรอนด้าทำไรอยู่เหรอ นายเล่นบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะ โอ้จริงๆแล้วจิมน่ะเป็นผีนะ แต่เขาเป็นผีที่ดี และเขาก็ซ่อมพื้นเป็นด้วยนะ จิมน่ะเป็นผีที่เจ๋งที่สุดแถมยังหล่อด้วยอะ ชีวิตของรอนดาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเธอได้เจอผีอย่างจิม เธอเริ่มทำอะไรที่เธอชอบ การวาดภาพเป็นสิ่งที่รอนดาชอบไม่แพ้กับการเล่นเกมเลยนะ เอาล่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว วาดตั้งนานไหนฉันขอดูหน่อยสิ นี่เธอวาดอะไรหรอ ก็รูปแอปเปิลไงนายไม่เห็นเหรอ ฉันว่าภาพมันเหมือนขาดอะไรไปนะ ใช่ นี่ไงชื่อของรูปนี้ นายคิดว่าไงโห ฉันคิดว่าเธอจะลืมฉันซะอีกอะ นายเข้าใจยากชะมัดเลย พักหลังมานี้รอนด้าน่ะเธอหมกมุ่นกับการวาดภาพมาก พูดได้เลยว่าไม่เป็นอันกินอันนอนเลยทีเดียว นี่จิมมี่ นายไปดูซิว่าใครมาเคาะประตู เอ้าคนส่งพัสดุนี่นะเฮ้ยทำไมส่งของบ้านนี้ทีไรเกิดเรื่องแบบนี้ทุกทีเลย ไหนดูซิว่าใครส่งจดหมายให้รอนด้าฮะอยู่นี่เองเหรอ ไม่นะ นี่รอนด้าเธอได้งานทำแล้วเหรอเนี่ย นี่ โอเคไหมนะจิม อ๋อไม่มีอะไร คนบ้าแถวนี้แกล้งมาเคาะประตู เอ้ยทำไมบ้านถึงได้สกปรกรกขนาดนี้ เพิ่งทำความสะอาดเมื่อวานแท้ๆเลย นี่เธอ ทำไมบ้านถึงได้สกปรกแบบนี้ เธอช่วยหลบไปหน่อยได้มะ จิม นายจะบ่นทำไมเยอะแยะเนี่ย ฉันอยากจะดูทีวี นายไม่เข้าใจหรือไงอะ โอ้โห จิม นายนี่ฉลาดมาก ต้องอย่างนี้สิ ถึงจะได้ไม่ต้องรบกวนลอนด้า เป็นผีที่น่านับถือจริงๆ อะไรจะแย่ไปกว่านี้อีกเนี่ย นี่ฉันใช้ถ้วยชามเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หาตัวช่วยหน่อยดีกว่า จิม ไง เรียกฉันทำไมอะรอนด้า นี่นายเห็นนั่นหรือเปล่า ฉันขี้เกียจอะเธอทำสิรอนด้า ทำไมมองหน้าฉันแบบนั้นน่ะ ก็ได้ อย่างนี้นายต้องเจอไม้ตายของฉัน เจอได้หน่อยเป็นไง นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยรอนด้า แค่ล้างถ้วยถึงกับต้องขั้นสู้กันเลยเหรอเนี่ย <laughs> เจอสาดน้ำมนต์หน่อยเป็นไง กลัวที่ไหนล่ะ เย้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันล้างเองก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันล้างเองก็ได้ เฮ้ย รอนด้าเกือบเจอจดหมายแล้วไม่ล่ะ เอ้าแมงวันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยจิมนายเอาแมลงเข้ามาในบ้านเหรอน้อยอย่าให้หนีนะยะไม่ฉันจับซะดีๆเหรอ อยู่ไหนอยู่นิ่งๆนะแก โดนฉันแน่ นี่รอนด้านี่เธอกากมากเลยนะเนี่ย ครั้งนี้แกโดนแน่นอนเธอไม่มีวันจับฉันได้หรอก จับฉันให้ได้สิแมลงวันแกพูดมากเกินไปแล้วนะ มาให้ฉันจับซะดีๆจะหนีไปไหนแมลงพันธุ์อะไรฟะเนี่ย นี่รอนด้าคำอะไรของเธอมาช่วยกันหน่อย นั่งดูนายนี่แหละสนุกกว่า <laughs> สู้ๆเข้านะจิม เกมอะไรที่ผีๆชอบเล่นที่สุดก็หนีไม่พ้นซ่อนแอบละเนอะ อยู่ไหนของเขากันนะเอ้ยชาตินี้จะหานายเจอไหมเนี่ย นี่จิมนายอยู่ไหนนะ เฮ้ยทำไมถึงได้หายากหาเย็นขนาดนี้
Oh,
เดี๋ยวนั่นเสียงอะไรอะ ว่าไงเขาสวย
Oh,
หมีผีสิงช่วยด้วย นี่ฉันเองจับนายได้แล้วได้งั้นฉันจะเริ่มนับแล้วนะซ่อนให้ดีล่ะ เข้าห้องเรียนอีกแล้วเหรอ นี่รอนด้าหลังเลิกเรียนเราไปเที่ยวกันมา จะนั่งตรงนี้เหรออย่างนี้ต้องแกล้งซะหน่อยแล้ว ทำไมเก้าอี้ถึงเลื่อนได้เองอะ ฮะฉันไม่ได้เป็นคนทำนะกลับมาก่อนสิจิมมี่นายเล่นบ้าอะไรของนายนะฮะ <laughs> เธอเห็นหน้ายายนั่นตอนล้มหรือเปล่า <laughs> ตลกชะมัดเลยนี่ฉันไม่ขำด้วยหรอกนะ ต้องเจอแบบนี้ ยายฉันตกลงมาได้ไงเป็นไงล่ะนายชอบหรือเปล่า นี่เริ่ม present ได้เลย นายบอกทุกคนเรื่องแอลเบิร์ตไอน์สไตน์สิ เย้ยฉันไม่ได้ทำการบ้านมาทำไงดี ลืมซะสนิทเลยว่าวันนี้มี present น่ะจิมแต่ช่วยฉันหน่อยสิได้เดี๋ยวฉันจัดการให้ จิมนายพาฉันมาทำไมเนี่ย อัลเบิร์ตเป็นนักฟิสิกส์ชื่อก้องโลกแถมยังหล่ออีกต่างหากโอ้โหนี่ห้องเรียนเรามีนักเรียนเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ่นจริงๆเลยยุ้ยปลดปล่อยเธอได้แล้วนะทำได้ดีมากรอนนี่กลับไปนั่งได้ อะไรอ่ะฉันเป็นคนช่วยเธอนะ เฮ้ยหิวชะมัดเลยเฮ้ยลืมเอาข้าวกล่องมาจนได้ จะบ้าตาย โอ้รอนี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันมา มาม่าหอมๆมาแล้ว นี่เธอขโมยของฉันไปอีกแล้วเหรอรอนด้าเธอได้ขอฉันดีๆก็ได้นะฉันเปล่านี่ไงหลักฐานนี่ไงถุงมาม่าฮะ จะหม่ำแล้วนะอู้อร่อยเหาะเย้ยหยุดนะไอหัวขโมย เอาล่ะนักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้ เอ้ยข้อนี้ตอบว่าอะไรแล้วจิมมันหายหัวไปไหนของมันกันนะวันนี้ แอบดูต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะอ๋อคือหนูตอบข้อความเพื่อนเฉยๆอะค่ะ เราจะทำยังไงดีล่ะที่นี้ เฮ้ยคิดสิคิด อ๋อมาได้สักทีไงรอนด้าเดี๋ยวฉันจัดการเอง เย้ยนั่นมัน ไม่นะฉันคิดไปเองเหรอ นั่นมันเสียงอะไรอ่ะเอาล่ะได้เวลา show off แล้วโธ่ครูผู้น่าสงสาร เย้ยอะไรหล่นลงมาแล้วทำไมขนาดนั้นไม่นะโอ้ไม่จริง เยี่ยมไปเลยจิมมี่ เข้าทางเลยสิลอนด้า <laughs> เอาล่ะนักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบให้ดีนะแหมเป็นครูได้ดีทีเดียวนะจิมมี่ <laughs> เฮ้ย กุญแจหายไปไหนอะโอ้ยลืมเอามาอีกแล้วเหรอ เนี่ยเป็นอะไรของเธอนี่หยุดโผล่มาแบบนี้สักทีได้ไหมเนี่ย ฉันรู้แล้วนะเดี๋ยวฉันจัดการให้เธอเอง เอ๊ะทำไมหนังสือนี่มันนี่มันหนังสือของฉันนะเธอเอาออกมาได้ไงอะ คือมันตกลงมาจากฟ้าพวกเธอมีอะไรหรอ นายขโมยหนังสือของฉันไปใช่ไหม เผ็ดดีกว่าเรา นี่เธอวาดรูปอีกแล้วเหรอ เธอที่สุดยอดไปเลยนะรอนด้า เธอช่วยวาดรูปฉันหน่อยได้มะ ก็ได้ ฉันจะลองดู เอาล่ะยืนนิ่งๆแบบนั้นแหละ ดีมาก ทำไงดีอะ ฉันจะบอกความจริงกับรอนด้าดีไหม ถ้าบอกเธอแล้วมีหวังฉันจะต้องอยู่คนเดียวแน่ๆเลยอะแต่เธออยากทำงานนี้มาก บางทีอาจจะถึงเวลาที่เราจะเอาจดหมายเธอแล้วละมั้ง นี่ฉันวาดเสร็จแล้ว น่าจะเป็นแบบนี้หรอเนี่ยตลกจังเลยฉันเป็นรูปภาพที่งดงามอะไรเช่นนี้ <laughs> ดีฮะช่วยเปิดประตูทีมาขอขนมฟรีครับ อ้าวไงจ๊ะใส่ชุดเสมือนเลยเอาขนมไปหนึ่งชิ้นพอบาย นี่แต่งตัวมาตั้งนานได้แค่ชิ้นเดียว หายไปไหนแล้ว ก็แน่นะสิฉันน่ะผีตัวจริงเสียงจริงแค่นี้ขนมพวกนี้ก็เป็นของฉันแล้วเฮ้อลืมไปเลยว่าฉันเอาของทะลุกำแพงไม่ได้นี่นะฉลาดซะจริงๆเลยเรา เฮ้ยทำไมค่าไฟเดือนนี้มาถึงได้แพงขนาดนี้เป็นแบบนี้ทุกเดือนฉันแย่แน่เลยเฮ้ยนี่เป็นเพราะฉันแน่เลยที่ไม่ได้เอาจดหมายให้เธอสักทีเอาล่ะเป็นไงเป็นกันฉันจะเอาจดหมายนี้ให้เธอ นี่คือฉันมีอะไรจะให้เธอ ว่าไงจิมมี่ นี่จดหมายของเธอ จดหมายอะไรไหนดูสิ หวัดดีครับมีของมาส่ง <gasps> นี่นายแอบซ่อนจดหมายนี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย ฉันไปเปิดประตูก่อนนายรออยู่นี่ก่อนนะ ไงคะ ใครส่งจดหมายมาเนี่ยเปิดเลยมันต้องสำคัญมากแน่เลยอะ ไหนดูสิ <gasps> ฉันได้งานแล้วเหรอแถมเงินเดือนเยอะกว่าด้วยอะเฮ้ยหายไปไหนของเขากันนะรอนด้าต้องโกรธฉันมากแน่ๆเลย นายรู้ไหมฉันได้งานที่ดีกว่าแล้ว <laughs> ดีใจสุดๆไปเลยขอบใจมากนะจิม <laughs> ฉันดีใจกับเธอด้วยนะรอนด้า โธ่จิมผู้น่าสงสารนี่นั่งอยู่ได้นายไม่คิดจะช่วยฉันเก็บของเลยหรือไงอะ เอาล่ะฉันเก็บของเสร็จแล้วนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ลาก่อนนะจิมมี่ ทำไมฉันถึงเศร้าได้ขนาดนี้นะ รอนด้าเธอแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะไปจริงๆนะ นี่ฉันคิดถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยเข้มแข็งไว้นะจิมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองอะ นายได้ยินใช่ไหมะเธอจะต้องกลับมาแน่นอน คุณคิดยังไงกับวิดีโอนี้ รอนด้าจะกลับไปหาเพื่อนผีอย่างจิมหรือเปล่าเขียนใต้คอมเมนต์ให้เรารู้เลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้อีกจากชุมชุมทริค